สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านสันติชลเป็นหมู่บ้านจีนยูนนานนะคะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้เราจะมาเที่ยวเมืองจีนเล็กๆกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ มีที่จอดรถให้นะคะ กว้างเหมือนที่เห็นกันเลยค่ะ แต่ว่าอากาศร้อนมากนะคะสำหรับผู้หญิงที่ไปก็ต้องลุยนิดนึงอ่ะ เพราะว่าค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ครีมกันแดดต้องพกกันไปด้วย เพราะอากาศมันร้อนจัดมากๆเลย แต่โชคดีที่ตอนนี้คนไม่เยอะ ไม่รู้ปกติคนแน่นกว่านี้เยอะไหมนะ แต่ในวันที่เรามากันคือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แน่ผู้หญิงพลาดไม่ได้แน่ๆนะคะ ที่นี่นะคะ จุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดนะคะสามารถเช่าได้เลย 100 150 ถึง 200 บาทนะคะ ชุดมีทั้งชุดงานแต่งนะคะ งานแต่งชุดฮองเฮา ชุดแม่นางสนม ชุดอุ้ยหลายชุดมากๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชายพาผู้หญิงไปนี่ต้องเช่านะคะ เพราะว่าผู้หญิงต้องชอบแน่ๆนะคะ สถานที่กว้างมากๆเลยค่ะ ข้างในก็เดี๋ยวจะพาชมแล้วกันนะคะ ว่ามันมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงที่อยากนำเสนอทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือการเช่าม้านั่นเองนะคะ เช่าม้าในราคาเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้ใจดีมากๆเลยนะคะ ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ แล้วก็มีการที่นำมานะคะ พาเดินชมรอบๆสถานที่นี้นะคะ น้องม้าน่ารักมากๆเลยอ่ะ ด้วยความที่เราสงสารน้องม้านะคะ เราก็จะไม่รบกวนน้องม้านานจนเกินไปนะคะ ลุยต่อ
Okay.
มีคนเอาร่มมาให้ฮองเฮา
อะไรเพคะ อันนี้คือนางสนม นางสนมเองนะคะ นางสนม และหลังจากนี้นะคะ เราก็เดินชมรอบสถานที่กันนะคะ ด้วยความที่กลัวน้องม้าร้อนนะคะ ก็มีกางร่มให้บ้างนะคะ เอาละ จากนี้นะคะ เราก็มาเล่นกันต่อเลยที่ยิงปืนนะคะ ราคาปืนก็ราคาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ได้ 15 ลูกเลยนะคะ สนุกอยู่นะ มาดูผลงานกัน แน่ แน่ เฮ้ย ไม่ธรรมดา เกือบโดนหัวใจไปแล้ว เล่นปืนเสร็จแล้วจะรออะไรกันนะเล่นปืนเสร็จก็มาต่อกันที่หน้าไม้นะคะเขาเรียกกันว่าหน้าไม้นะคะเป็นหน้าไม้ทำเองด้วยนะคะลักษณะมันคล้ายๆกับ ธนู น่าจะคล้ายๆธนูนะถามว่าสนุกไหมก็เจ็บนิ้วอยู่เหมือนกันนะคะตอนที่ดึงเชือกนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะเข้าไปดูกันนะคะว่าภายในบ้านเล็กๆน่ารักตรงนี้นะคะภายในมันจะเป็นยังไงนะคะ น้องม้ามีกินอาหารทานอาหารกันอยู่ข้างๆบ้านด้วยนะคะน่ารักมากๆนะคะ ภายในบ้านก็ลักษณะแบบนี้เลยนะคะออกแนวยุคโบราณโบราณหน่อย มองผ่านๆนึกว่าแดจังกึม ต่อให้กิจกรรมที่นี่นะคะมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะแต่มุมถ่ายรูปต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะหลายจุดหลายมุมกันเลยทีเดียวนะคะงั้นต่อจากนี้นะคะเราก็จะมาดูกันดีกว่านะคะว่าสถานที่กิจกรรมรูปภาพต่างๆออกมาถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับหมู่บ้านจีนยุนนานนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะอำเภอปายถ้าใครสนใจที่จะมานะคะก็แนะนำเลยค่ะเป็นอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำนะคะเพราะว่าที่ตรงนี้นะคะต่อให้มันจะมีกิจกรรมน้อยก็ตามแต่มุมถ่ายรูปของเรานะคะได้ภาพกลับไปสวยๆเยอะมากเลยนะคะและรูปภาพที่ได้โชว์ไปนะคะเป็นรูปภาพที่ขยายขึ้นนะคะก็เลยอาจจะดูไม่ได้สวยเท่าที่ควรแต่รูปจริงๆคือสวยมากนะคะยังไงก็แนะนำนะคะให้ทุกคนลองไปกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกคนด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยค่ะบ๊ายบาย